ที่ 1 คุณจะต้องสร้าง personal brand นะคะ โดยการผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ สื่อสารโดยการให้ข้อมูลเชิงลึกนะคะ เกี่ยวกับประกัน มันจะเปรียบเสมือน ห้องสมุดนะหรือ library นั่นเองนะคะ ที่เขาสามารถเข้ามาแล้วจะมีสิ่งต่างๆ ที่คุณจะมอบให้กับเขา คุณจะต้องสื่อสารออกมาด้วยคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกได้นะคะ ว่าคุณน่ะพร้อมที่จะเป็นคนที่ออกมาให้ความซื่อสัตย์และจริงใจให้กับลูกค้าของคุณนั่นเอง คุณอาจจะแชร์ประสบการณ์จริงจากลูกค้าของคุณนะคะ ที่คุณได้ช่วยเหลือเขานะ โดยใช้กรมธรรม์เล่มนี้ในการแก้ปัญหาของเขายังไงนะคะ มันจะทำให้ลูกค้าเห็นภาพตามแล้วมันก็คือการขายภาพในหัวของลูกค้านั่นเอง ข้อที่2นะคะ คุณจะต้องเจาะลึกอ่านใจลูกค้าให้ได้ค่ะ และคุณก็ทำคอนเทนต์นั้นมาตอบปัญหาในใจของลูกค้านั่นเอง ข้อที่ 3 ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในปีนี้คุณจะต้องใช้ AI ให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็น AI ในช่วยการทำคอนเทนต์ให้กับคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งการตอบแชทโดยการใช้แชทบอท ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังทำไม่เป็นนะ ต้องมาหาครูพีนี่เลย ครูพีเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เลยนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ ก็คือการที่คุณจะต้องมี multi channel นะคะ ก็คือมีหลากหลายแพลตฟอร์มนั่นเอง คุณจะฝากตัวเองเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวไม่ได้แล้วนะ เพราะถ้าเกิดคุณสามารถเชื่อมโยงทุกแพลตฟอร์มให้เข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ และคุณสามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือได้ อารมณ์ประมาณไหนนะ เหมือนกับว่าสมมติว่าคุณเปิดมาหาครูพีนะ คุณไปเจอใน TikTok อ้าว ก็เจอครูพี คุณไปเจอใน Facebook คุณก็เจอครูพี ไป search ใน Google ก็เจออีกนะ นั่นแปลว่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือกับคุณมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่คุณมีช่องทางหลากหลายที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นใยแมงมุมนะ จะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะเชื่อมโยงและ สร้างยอดขายให้คุณได้นั่นเอง ข้อที่ 5 นะคะก็คือการรีวิวจากลูกค้าเก่าของคุณนั่นเอง เพราะบุคคลที่ 3 จะเป็นกระบอกเสียงเหมือนเซลล์ให้กับคุณแบบโดยอัตโนมัติเลยนะคะ มันดีกว่าการที่คุณมา present ตัวเองแบบตรงๆ แต่ถ้าเกิดมันมีบุคคลที่ 3 ที่เป็นลูกค้าคุณเนี่ยมาบอกว่าคุณดูแลเขาดียังไง คุณ support เขายังไง คุณแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไงนะคะ อย่างนี้นะคะจะทำให้คุณสามารถที่จะปิดการขายได้แบบง่ายมากๆเลย ข้อที่ 6 นะคะมันคือการโฆษณาค่ะ คุณอย่าไปกลัวการทำโฆษณานะคะ เพราะเจ้าของกิจการทุกคนจะรู้ดีค่ะว่าสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายได้คือ Marketing และการโฆษณาเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะทำให้คุณนะคะสามารถทำการตลาดได้ทรงประสิทธิภาพมากทำให้เปิดการมองเห็นทำให้คนมารู้จักคุณมากยิ่งขึ้น ยิ่งคนมารู้จักคุณมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะมีโอกาสในการขายประกันมากขึ้นเท่านั้นครูพีนะคะเป็นคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องการยิง ad โฆษณามากๆนะเพราะจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยยิง ad มาเนี่ยอยู่ใน Facebook มาก็ 14 ปีแล้วนะคะ ถือว่าเป็นคนระดับแบบต้นๆเลยนะในการยิง ad โฆษณานะนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นลูกศิษย์ครูพีนะคะรู้เคล็ดลับในการทำยังไงให้ ad โฆษณานั้นมีประสิทธิภาพสูงที่สุด ถ้าอยากรู้นะก็ทักมาหาครูพีได้เลย ข้อที่ 7 ก็คือการที่คุณสร้างปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะ หรือ FC ของคุณหรือลูกค้าของคุณหรือฐานลูกค้าของคุณนั่นเอง ผ่านการไลฟ์นั่นเองนะคะ และถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีทักษะเนี้ยครูพีบอกเลยนะว่าเสียโอกาสมากๆเลย เพราะการไลฟ์เนี่ยเป็นการทำให้ลูกค้ามีการโต้ตอบกับคุณแบบสดๆนั่นเองทำให้เขารู้สึกเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะมันไม่มีการตัดต่อนั่นเองทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะถามอะไรคุณเขาก็คอมเมนต์ถามได้เลย แล้วคุณก็โต้ตอบกับเขาได้เลย นะคะ สิ่งนี้มันทำให้มันเกิดความสมจริงนะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือเขาเรียกว่าระดับสูงแบบ 100% เลยนะคะ นั่นแปลว่าถ้าเกิดใครที่ยังไลฟ์ไม่เป็นนะ ปีนี้ครูพีบอกเลยนะ มาฝึกไลฟ์ด้วยกันค่ะ สรุปเลยนะในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในปี 2568 นี้นะ คุณจะต้องมีการทำคอนเทนต์เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ และมีการเชื่อมโยงกับฐานแฟนของคุณค่ะ และที่สำคัญคุณต้องรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีนะ ไม่ว่าจะเป็น AI เป็นแชทบอทหรือว่าเป็นการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ ที่แบบขั้นสูงด้วยนะ และสุดท้ายนะคะก็คือการที่คุณจะต้องสร้างความแตกต่างในแบรนด์ของคุณนะคะ แบรนด์ของคุณในที่นี้คือแบรนด์บุคคลนั่นเองนะคะ แล้วครูพีเป็นคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญในการโค้ชลูกศิษย์ให้แตกต่างและทำให้เขาเนี่ยขายได้แบบชนิดที่ว่าติด MDRT นี่เป็นเรื่อง basic เลยนะ ปีนี้เราจะไป COT และ TOT ด้วยกัน ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะมีประสบการณ์ดีๆ แบบลูกศิษย์ครูพีนี่นะคะ หรืออยากจะได้ประสบการณ์เขาเรียกว่าครึ่งชีวิตของครูเลยนะที่อยู่ในออนไลน์มา 25 ปีแล้วนะ คุณสามารถที่จะทักมาพูดคุยกับครูพีก่อนได้เลย แล้วเรามาเจอกันค่ะ